สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมานะคะ แกะกล่องเครื่องเขียนที่เราพีมาจากร้านใน ไอ จี นะคะ ก็ที่จริงนะคะ ก็แกะดูนิดนึงแล้วแหละอดใจไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะห่อแรกกันเลยนะคะ ก็มีกล่องหนึ่งเนาะอันนี้เป็นกล่องใหญ่เลยนะคะ ในกล่องก็มีเยอะมากๆเลยหนักมากๆเลยน่าจะประมาณ ห้าหก โลได้นะโอเคนี่อันนี้คือเป็นของชิ้นแรกที่เราพีมานะคะ เป็นสมุดสะสมสติกเกอร์ค่ะนี่เป็นสมุดสะสมสติกเกอร์เล่มไม่ใหญ่มากนะคะกระทัดรัดเนาะนะคะคืออันนี้จะจำราคาไม่ได้นะคะแล้วแต่ว่าร้านที่เราพีมาเนี่ยเขาคิดราคาเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของภาษีอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะแต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขียน หนึ่งพัน วอนเนี่ยก็จะเท่ากับตีไปประมาณ สามสิบ บาทไทยของเกาหลีเนาะแต่ว่าร้านพวกร้านที่เนี่ยเขาก็จะบวกอะไรเพิ่มอีกเนาะ <laughs> ก็จะเป็นพวกค่าค่าส่งของเขาค่าน้ำหนักค่าอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้นะคะพีมาจากจีนนะคะอันนี้นะเล่มนี้นะอันนี้น่ารักมากๆเลยคือด้านในก็จะเป็นเหมือนสมุดปกติเลยค่ะแต่ว่าเนื้อของสมุดเนี่ยมันจะมันๆเห็นไหมคะเนื้อสมุดเนี่ยจะมันๆซึ่งเราจะเอาไว้แปะสติกเกอร์นะคะอ่ะเปิดไปแล้วนะคะ โอเคต่อไปอันนี้น่าจะเป็นของแถมของที่ร้านนะคะน่าจะเป็นของแถมที่ร้านมีอมยิ้มมาให้ด้วยนะคะ นะคะ ก็อยากจะบอกว่าครั้งนี้นะคะหมดไปเยอะเหมือนกันนี่มีอมยิ้มสองอันนะคะแล้วก็ มี marking tape อันนี้น่าจะเป็นของแถมนะคะน่าจะเป็นของแถมที่ทางร้านแถมมาให้เราน่ารักจังเลย นี่อันนี้เป็น memo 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 น่ารักนี่ค่ะก็จะเป็นสติกเกอร์ใบเล็กใบน้อยนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ยังไม่ได้ตัดก็คือไม่ได้คัดนั่นเอง แล้วก็มี memo น้องหมี นะคะแล้วก็มี memo อีกมากมายนี่น่ารักมากๆเลย เยอะมากๆเลยนะคะของแถม โอเคเดี๋ยวเราไปดูชิ้นอื่นกันต่อนะคะเพราะว่าเรายังเหลือของอีกเยอะเลยอันนี้อะไรเอ่ย มีมีของสองชิ้น อืม ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นอะไรเป็นอะไรนะเดี๋ยวลอง ค่อยถามค่อยถามที่ร้านดูนะคะว่าอันเนี้ยไม้อันนี้คืออะไรไม่ไม่ค่อยรู้เลย โอเคต่อไปนะคะอันนี้เป็นห่อที่สองห่อนี้ก็จะมีหลายๆอย่าง นี่มี marking tape น่ารักจังเลยเป็น marking tape เวลาดนตรีน่ารัก ตอนนี้เราไม่มีที่ไว้ของคนของเยอะมากๆเลย อันนี้เป็นของน้องไข่ขี้เกียจ โอ้แล้วก็มีเทปอีก สามสี่อันเลย นี่ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหม น่าจะอันนี้เป็นเทปของ Artbox ไม่โฟกัสโฟกัสปะ อันนี้เป็นของหมีจีนน่ารักจังเลยใช่ไหมหมีจีนมาก ไม่ <laughs> รู้เขาเรียกอะไรกัน นี่น่ารักจังเลยเห็นไหมคะเป็นเหมือน ลายขนมปัง อันนี้เป็นน้ำเหนียวน่ารัก ต่อไปต่อไป เยอะมากทุกคนบอกเลยว่า เจ็บเจ็บหนัก อันนี้ก็จะเป็น ของ Toy Story นะคะ นี่เป็น memo แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็น memo ของดาโกน่านะคะ อ่าฮะน่ารวม เดี๋ยวเราค่อยแกะดู โอเคเรามาต่อกันเลยนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบที่ die cut แล้วนะคะแบบนี้น้องน่ารักมากๆเลยดิดูดิทุกคนคือมือถือมันไม่ค่อยโฟกัสนะคะอันนี้คืออัดกับมือถือ นี่น่ารักมากๆเลย นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับตัวที่เอาไว้คั่นหนังสือคือมันน่ารักมากๆเลยดูดิทุกคน คือถ้าเกิดว่าใครไปที่เกาหลีใช่ไหมไดโซเกาหลีเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องห้ามพลาดนะคะเพราะว่ามันมีของน่ารักน่ารักเยอะมากเลยอะเขาจะเขียนไว้แบบพันวอนสองพันวอนก็คือไม่เกินห้าพันวอนนะคะมันก็จะตกอันละประมาณสามสิบบาทแต่อันนี้คือเราหิ้วมาใช่ไหมคะพอเราหิ้วมาเนี่ยมันก็ต้องมีค่านู่นค่านี่ ว้าวเห็นไหมคะ ต่อไป อืม อันนี้ อันนี้ก็คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น weekly ใช่ไหมน่ารักดีนะทุกคน นี่น่าจะได้ประมาณสิบแผ่นหรือยี่สิบแผ่นได้แหละ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ น่ารักคือมันเยอะมากๆเลยทุกคนคลิปเนี้ยก็คือต้องหลายนาทีแน่ๆเลย เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะซื้อมาเป็นแบบแบ่งขายนะคะ คือถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่งบน้อยนะคะ เราก็สามารถซื้อแบบแบ่งขายได้สิบแผ่นยี่สิบแผ่น เพราะบางทีเราก็ใช้ไม่หมดหรอก เห็นไหมคะ น่ารัก แล้วก็อันนี้เป็นอ่า planner นะคะของ เดี๋ยวนะ Recorder น่ารักจังเลย ดูซิว่าข้างในจะเป็นยังไงจำไม่ได้เหมือนเดิมค่ะว่าได้มาเท่าไหร่ แต่รู้ว่าน้องน่ารักมากๆเลยดูดิน้องมันมีสีสันโอ้ข้างในก็จะมีเป็น เป็นเดือนๆให้ น่ารัก อันนี้น่าจะต้องใส่ซองไว้ก่อนเพราะว่า คงไม่ได้ใช้ คงยังไม่ได้ใช้ เพราะว่าพิงค์อะซื้อสมุดมาเยอะมากๆเลยทุกคน ซื้อสมุดมาหลายเล่มมากๆเลย ก็คือทำไม่ทัน อันนี้เราอาจจะต้องเก็บไว้ก่อน ต่อไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อันนี้อันนี้คืออยากรู้เหมือนกันว่าข้างในเนี่ยมีลายอะไรบ้าง อ่ะแกะถูกไหมเนี่ย <laughs> อันนี้จะเป็นเหมือนเขาทำขึ้นมาเป็นแบบ limited หรือเปล่า อันนี้พิงไม่ค่อยแน่ใจนะ อืมน่ารัก อุ๊ลายนี้ยังสามลายนี้ไม่มีเลย นี่ค่ะน่ารักจังเลยเห็นไหมคะ ลายนี้ไม่ค่อยเห็นมีเลยแต่สองลายเนี้ยเห็นเห็นแบบทั่วๆไปอยู่น่ารักทุกคน อันนี้ก็คงต้องเก็บไว้เหมือนกันคงไม่ได้ใช้ เป็นคนชอบเก็บเหมือนกันค่ะเก็บเอาไว้ ถ้าอยากใช้ก็ค่อยเอาออกมาทีหลัง น่ารักดีทุกคน โอเคต่อไปดูซองไหนก่อนดีซองนี้ก่อนแล้วกันนะคะซองนี้เนี่ยนะ เป็นคนที่ชอบแกะกล่องพัสดุมากๆเลยทุกคนรู้สึกว่ามีที่กระต่อดีเวลาแกะกล่องพัสดุ ทุกคนอันนี้จะเป็นบล็อกเทปนะคะ อันนี้เป็นบล็อกเทปของแบรนด์อะไรไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเราจะชอบเรียกมันว่าน้องกลมๆนะคะ มันจะเป็นน้องกระต่าย คือเราก็อยากทุกคนดูนะ แต่เราไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสเปล่า นี่ค่ะจะเป็นน้องกระต่าย บล็อกเทปเนี่ยบางคนก็จะเอาไว้สำหรับแพ็คพัสดุนะคะ ก็คือเปิดเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันต่างกับเทปปกติเยอะแค่ไหน นี่คือขนาดเทปปกติ อันนี้คือบล็อกเทป บางคนจะเอาไว้สำหรับแพ็คแพ็คพัสดุ แต่ว่าสำหรับพิงเนี่ยพิงจะชอบเอามาทำเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู นี่พิงจะชอบเอามา เอามาเรียกอะไรนะ เอา เอามาใส่กับกระดาษปกติอะค่ะ แล้วก็ตัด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 แล้วก็สามารถเอาไปใช้แปะไดอารี่ planner หรือว่าไว้ตกแต่งได้ เพราะว่ามันจะมีขนาดใหญ่กว่าสติกเกอร์ทั่วไป นึกออกใช่ไหมคะ เนี่ยก็จะชอบเอามาทำเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้ก็คือยังไม่ได้ตัดก็แค่เอามาทาบไว้บนกระดาษ เอ สี่ ธรรมดา หรือจะเป็นกระดาษสติกเกอร์ก็ได้ อันนี้เป็นกระดาษสติกเกอร์ โอเค ต่อไปม้วนที่สองของเรานะคะ อันนี้จะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเออไม่เอาดีกว่า แต่แบบเออพอเห็นแบบเออน่ารักดีเนาะ เพราะเราก็ยังไม่ได้มีแบรนด์นี้เลย คือพิงค์เนี่ยเป็นคนชอบสะสมบล็อกเทปมากเลย ตอนนี้น่าจะมีประมาณเกือบจะยี่สิบม้วนได้แล้วนะคะ ใครอยากเห็นพิงค์เปิดกลุ่มบล็อกเทปก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กด subscribe ให้พิงค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ พิงค์จะทำเป็นรีวิวบล็อกเทปที่พิงค์มีทั้งหมดในกลุ่มให้ดูเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อเนาะ ดูห่อไหนก่อนดีอะทุกคน ตอนนี้มันคือมันมีแต่ห่อใหญ่ๆแล้วว่าทุกคน ทุกคนก็ลุ้นไปกับพิงใช่ไหมพิงก็ลุ้นเหมือนกัน ที่กล่องเนี้ยพิงนะก็รอมาเป็นเดือนเหมือนกันนะกว่าจะแบบสะสมได้เยอะๆขนาดนี้คือแบบบางทีพิงก็ซื้อแต่ว่าพิงก็ยังยังยังไม่ให้เขาส่งมาพิงก็แบบเออเดี๋ยวดูอย่างอื่นต่ออะไรเงี้ยอ่ะต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นซองสุ่มสติกเกอร์ค่ะซองสุ่มสติกเกอร์ก็มาเขียนไว้ประมาณหนึ่งหมื่นวอนค่ะซึ่งถ้าเป็นเกาหลีก็ประมาณสามร้อยบาทไทยนะคะนี่เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรในนี้บ้างนะคะ ซองสุ่มสติกเกอร์แบบ die-cut แล้วก็คือแบบที่เขาตัดมาแล้วนะคะนี่จะเป็นแบบนี้ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้าและอันที่หกได้หกอันนะคะน่ารักมากๆเลยทุกคน มันก็จะคุ้มกว่าที่เราซื้อแยกเพราะอย่างเราซื้อแยกมันก็จะตกชิ้นละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าเราซื้อเป็นซองสุ่มเนี่ยสมมติว่าสามร้อยบาทเนี่ยเราได้หกอันมันก็ตกเท่าไหร่อ่ะก็ลองนับดูกันนะคะลองคำนวณดูกันต่อไปอันนี้จะเป็นไส้แฟ้มนะคะแต่จะไม่ใช่ไส้แฟ้มปกติมันจะเป็นไส้แฟ้มที่เราจะเอามาใส่สติกเกอร์ตัวเมื่อกี้นะคะแล้วก็มันจะมีเห็นไหมคะมันจะมีเส้นขั้นกลางอยู่นี่เดี๋ยวพิงมีตัวอย่างให้ดูพิงเอามาทำยังไง นี่นี่พิงก็คือมีแฟ้มอยู่แล้วพิงก็เห็นว่ามันมีที่เหลือพิงก็เลยว่าจะเอามาใส่ด้วยกันนี่ค่ะเราก็จะเอามาใส่อย่างเงี้ยมันก็จะแยกไว้ นี่ค่ะมันก็จะมีหลายขนาดปกติมันก็จะเป็นแบบที่ไม่มีคั่นไว้ใช่ไหมอ่าแต่ถ้าคั่นไว้มันก็จะทำให้เก็บสติกเกอร์ได้แบบเรียบร้อยกว่าเดิมดูเป็นระเบียบค่ะนี่น่ารักใช่ไหมล่ะ ต่อไปโอ้โหอันนี้ อันนี้อันใหญ่เหมือนกันนะคะตอนแรกพิงคิดว่ามันไม่ใหญ่อันนี้ อันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันพิงก็รอดูความทุกคนเหมือนกันค่ะ มันคืออะไรอะทุกคน แต่มันหนักนะดูดิดูความหนักดูดิ อันนี้คืออะไรอะอ๋อเป็นสมุดบันทึกทุกคน เป็นสมุดบันทึกเฮ้ยคิ้วอ่ะนี่คือทุกคนเราว่ามันน่ารักนะนี่ น่ารักนี่อันนี้ก็มีค่ะ น่ารักข้างในก็จะเป็นเส้นปกติเลย ต่อไป อันนี้พิงซื้อมาเล่มที่สองละเล่มแรกเล่มแรกซื้อเป็นแอเรียลไปแต่นี้ซื้อเป็นแบบรวมเจ้าหญิง คือข้างในเนี่ยมันก็จะมีเป็น memo แล้วก็เป็นสติกเกอร์ให้เราประมาณเกือบสิบยี่สิบแผ่นเลยแหละเนี่ยทุกคนดู เห็นไหมมันก็จะมีเป็นแบบ memo เป็นกระดาษคล้ายๆกระดาษห่อของขวัญแล้วก็เป็นสติกเกอร์ค่ะและที่เราซื้อเนี่ยเราตั้งใจจะซื้อเล่มนี้ค่ะเราตั้งใจจะซื้อเล่มนี้เพราะว่าเราจะเอามาสะสมสติกเกอร์มันเป็นสมุดสะสมสติกเกอร์มันจะใหญ่กว่ามันจะใหญ่กว่าเล่มละพันวอนที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะจะใหญ่กว่า เห็นไหมคะอันนี้คือเล่มพันวอนที่เราซื้อมาแต่อันเนี้ยมันจะใหญ่กว่าแนะนำแนะนำอันนี้คุ้มมากทุกคนคุ้มจริงๆไปต่อค่ะมีอีกเยอะๆเลย เหลือสองอันนะคะ อันนี้นะคะภูมิใจนำเสนอมากๆเลยทุกคนคือเราอะชอบชอบเจ้าน้องกลมๆมันเป็นตัวกระต่ายที่แก้มมันกลมๆนะคะมันน่ารักมากๆเลยแล้วมันไอจีของนักวาดอะเขาชื่อว่าพัทพัทน่าจะพัสโซยอนหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจแต่ว่าจะบอกว่า เขาออกมาบ่อยมากนักเขียนคนนี้ออกไอ ออกทั้ง memo ออกทั้งสติกเกอร์ อะไรก็ไม่รู้มาเยอะมากเลยคืออันนี้พิงซื้อแบบแบ่งนะคะทุกคนไม่ได้ซื้อแบบว่า อันนี้ซื้อแบบ แบ่งเอา คือแพ็คนึงก็เอาแบบประมาณยี่สิบหรือสามสิบแผ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพ็คนึงมันน่าจะมีประมาณร้อยแผ่นป่ะเออมันก็จะได้ราคาที่ถูกลงเพราะเราไม่สามารถที่จะเอาทุกลายแล้วก็ใส่เต็มได้ทุกคนนึกออกไหมเพราะมันมีลายเยอะมากมาเรามาดูกันทุกคนดูความน่ารักของน้องนะคะพวกนี้ก็จะเป็นหัวใจสีดำ อันนี้ก็จะเป็นแบบนางเงือกน้อยเห็นไหมคะอยู่ในหอยเชลล์หอยไข่มุกอันนี้ก็จะเป็นแบบดอกไม้สีเขียวๆโอ้ยน่ารัก นะคะนี่เขาก็จะมาแบบเป็นธีมเดียวกันเห็นไหมคะ น่ารักดูดิทุกคนก็เป็นสีเขียวสีชมพูอยู่ในอ่างอาบน้ำ ก็จะเป็นแบบเชอรี่ นี่เป็นมัชเมลโล่ ดูดิอยู่ในเคส เห็นไหมคะน่ารักมากๆเลย น่ารัก น่ารัก มาอีกจุดหนึ่งค่ะคือไม่รู้ว่าพูดคำว่าน่ารักไปกี่ครั้งนะคะแต่น่ารักมากๆเลยนี่สีม่วงน่ารักจังเลยดอกทิวลิป นี่เป็นส้ม เห็นไหมคะน่ารัก คือลายเนี่ยมีเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าไม่สามารถที่จะเอามาหมดลายได้จริงๆค่ะเพราะว่าถ้าเอามาหมดทุกลายนี่ก็คือ ล้มละลายค่ะ น่ารักมากทุกคน โอเคเราเหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะ ซองสุดท้ายของเรา เดี๋ยวจะตัดแบบนี้เลยนะคะที่ร้านแพ็คมาดีมากๆเลยคุณนี่แพ็คของดีมากๆตัวนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะ นี่อันนี้จะเป็นน้องเฮสติกเกอร์น้องเฮน่ารักจังเลย น้องเชอรี่พิงเอามาอย่างละสองใบค่ะอะโวคาโด ก็มีเจ้าตัวนี้น่ารัก ทุกคนมันน่ารักมากๆเลยอ่ะดูสิใครจะไปกล้าใช้จริงวะ อันนี้เป็นแบบยังไม่ die-cut นะคะพิงก็จะเอามาตัดแล้วก็เอามาแปะซึ่งสติกเกอร์ไม่ die-cut เนี่ยราคาถูกกว่าสติกเกอร์ die-cut เยอะมากเลย นี่ค่ะพิงก็จะเอามาอย่างละสองใบใบหนึ่งก็เก็บใบหนึ่งก็ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มีแล้ว น่ารัก รู้สึกว่าอันนี้จะมาเป็นแบบแพ็คนะคะ นี่ ต่อไป นี่ค่ะ น่ารัก นี่น่ารักจังเลยเราอาจจะต้องทำไว้ในกล่องเหมือนเดิม น่ารักเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นคอผลไม้ อืมน่ารักจังเลย หมดแล้วค่ะทุกคนหมดจริงๆ เยอะมากๆเลย หมดแล้วค่ะ ไปแล้วนะ